สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Auto Teller ครับ และตอนนี้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็กำลังอยู่กับผมครับ นนท์ภูดิศสุริยวงศ์นะครับ ซึ่งทำหน้าที่เป็นพิธีกรรายการนั่นเองครับ และในช่วงนี้นะครับก็เปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ มาร่วมพูดคุยกันนะครับ อยากที่จะสอบถามก็มีอาจารย์นักพยากรณ์นะครับ รุ่นใหม่ไฟแรง2ท่านด้วยกันครับ อาจารย์ท่านแรกนะครับ นั่นก็คืออาจารย์มีนครับอรรถพลน้อยวงศ์และอีกหนึ่งท่านนะครับ นั่นก็คืออาจารย์เบิร์ตยศบุรินทร์พิชยฉัตรภูวดลนั่นเองนะครับ
รถที่จ๊ะจ๋าใช้อยู่เนี่ยเป็นสีเทา Silverstone กับ ทะเบียนนี้เนี่ยรวมถึงตัวจ๊ะจ๋าเองจ๊ะจ๋าเกิดราศีพิจิก นะคะก็อยากจะทราบว่ารถที่จ๊ะจ๋าใช้อยู่นี้ถูกโฉลกกับจ๊ะจ๋าหรือเปล่าค่ะ
จากตัวเลขของชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วนะครับ คุณจ้าจ๋าเนี่ยจะเป็นคนที่ตกเลขในของการเดินทาง ในเรื่องของสีนะครับของทางคุณจ้าจ๋าเนี่ยผมบอกเลยว่าสีที่ถูกโฉลกของเขาเนี่ยจริงๆเนี่ยควรจะเหมาะกับสีเทาควันบุหรี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเสริมดวงในเรื่องของดวงโดยรวมนะครับ
จริงๆ รถคันนี้เพิ่งได้มาเมื่อไม่นานนี่เองครับ แต่ว่าเรื่องของการขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยโอ้โหสำหรับตัวผมแล้ว มันค่อนข้างที่จะเป็นเวลาที่นานมากแล้ว และรถคันแรกที่ผมซื้อในชีวิตนั่นก็คือรถมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่รถยนต์นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสีดำหมดเลย จากวันเดือนปีเกิดของผมเองเนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยมันถูกโฉลกกันกับสีดำหรือเปล่า
สีรถนะครับสีดำนะครับมันจะเป็นการเสริมเกี่ยวกับเรื่องของ การที่มีคนยำเกรงนะครับการที่มีอำนาจนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติคุณเต้นะครับอยากจะเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องของวงการบันเทิงนะครับควรจะเปลี่ยนในเชิงของเบาะนะครับเบาะที่นั่งของรถนะครับอาจจะเป็นสีม่วงสีม่วงแก่นะครับหรือจะเป็นสีชมพูแต่ผมคิดว่าสีชมพูคงไม่เข้ากับรถสีดำเท่าไหร่นักนะครับสำหรับคุณเต้น่าจะเป็นสีม่วงเข้มมากกว่านะครับ
และช่วงนี้ก็พลาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลานะครับ นักพยากรณ์ชื่อดังที่กำลังฮอตฮิตมากๆอยู่ขนาดนี้นะครับ รอเราอยู่แล้วนะครับ
ช่วงของผมนะครับจะเป็นช่วงที่จะแนะนำเคล็ดลับแล้วก็เทคนิคนะครับในการเสริมฮวงจุ้ยแต่ว่าไม่ใช่เป็นฮวงจุ้ยบ้านครับจะต้องเป็นฮวงจุ้ยกับรถยนต์ของคุณนะครับหรือใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้ขับรถแล้วชีวิตมีแต่ปัญหานะครับมีแต่เรื่องวุ่นวายเนี่ยเรามีวิธีการง่ายๆนะครับที่คุณสามารถจะนำไปประยุกต์ใช้ด้วยตัวเองมาฝากกันอย่างแน่นอนนะครับ
และทั้งหมดนี้นะครับนั่นก็คือรายการ Auto Teller นั่นเองนะครับ ซึ่งจะออกอากาศทุกวันนะครับ เริ่มนะครับวันที่ 1 มกราคมนะครับ 2554 นะครับ เวลาโดยประมาณนะครับ 18:30 น.จนถึงเวลา 19:30 น.ทาง Speed Channel นะครับ ช่อง 72 True Vision พลาดไม่ได้เลยใช่ไหมครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ